แม่ เหลือแต่ปูไข่ ไซส์ไม่ใหญ่มาก 7 ตัวโล XXS ตัวไม่ใหญ่ แต่เป็นปูไข่ ปูไข่ มันไข่เต็ม
เฮ้ย เจ็บ ไม่อยาก
ก็ปูเนื้อหมดเลยจ้ะ เอาปลาหมึกไหม สักกล่อง
เอาสองกล่อง
ไข่ล่ะ
สอง
ปูไข่สอง หมู่บ้านโซลาร์ สองหนึ่งหก ไอ้จะกลับแล้วเหรอ หลังสงกรานต์ที่เราอยู่บ้านมา
ที่ 20 กว่า
ชุดสวยจังเลยอ่ะ
20 21 ไหนอะ
พอแล้วมั้ง ฟองอะ สบู่พอแล้วมั้ง พอไหมลูก
หนาวไหม
หนาวไหมน่ะ อุ้ย ลมเย็น ลมเย็น หนาว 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 มาเที่ยว มาส่ง
จ้ะ
จ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณป้าแมวก่อนลูก
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ
กันแดด กันแดด
กันแดดนะ ออกไปแดดก่อนนะ กางร่มก่อนนะคะ กางร่มก่อนนะคะ
เออ ออกเลย ออกเลย ออกแดดเลย ออกแดดเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายป้า กัน
ไปไป
บ๊ายบายป้าไปแล้ว ไปแล้ว
กินน้ำไหม
กินน้ำไหม เอาไปใส่น้ำนะลูก เอาไปใส่น้ำระวังลื่นนะ มาเล่นข้างนอกระวังลื่นนะ มาอยู่ข้างบน มันมีอยู่ข้างบน มันตรงนี้อยู่ อ่ะ นี่อะไรอ่ะ ได้อยากเป็นคนสวย โอ้ จะลงน้ำอีกเหรอ เอา เอา หนูไม่หนาวเหรอลูก แปรงฟันก่อน ยายแปรงฟันให้ก่อน แปรงฟันค่ะ
พอแปรงฟัน
อ่ะ พลอยแปรงฟันเหรอ
ไม่เอา
เอา เอาแปรงฟัน
ไม่เอา
เอา โอ้ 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 มา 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 เพชรมัน มาหายาย มาหายาย อ่ะจุ่มก่อนจุ่มก่อน อ้าปากอ้าปากอ้าปาก เป็นฟันให้กันก่อนเป็นฟันให้น้องเป็นฟันให้พี่นะ อ่ะ จุ่มจุ่มแล้วแปรงฟันให้คนนี้หน่อยแปรงฟันให้น้องหน่อย น้องก็แปรงฟันนะเห็นไหม
แปรงฟันนะ
แปรงฟันนะ แปรงฟันด้วยกันนะข้างบนด้วย ข้างบนข้างบนใหญ่เอาเข้าไปลึกนะ อ่ะ ด้วยทีนี้ทำพี่หน่อยทำพี่พลอยหน่อยพี่พลอยพี่พลอยยิ้มหน่อย อึ๊บยิ้ม ยาสีฟัน ยิ้ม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 ใหญ่ใส่ยาสีฟันก่อน ใส่ค่ะพี่พลอยยิ้มพี่พลอยยิ้มก่อน พี่พลอยยิ้มด้วย พี่พลอยยิ้มก่อน เห็นไหมพี่พลอยยิ้ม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 จะได้เห็นฟันไงลูกยิ้มโอเค ถูกต้อง แปรงให้พี่ก่อนโ อเค แปรงฟันไหนเอาน้ำจุ่มก่อนจุ่มน้ำก่อน โอเคค่ะโอเคเก่งมาก หนูอ้าก่อนอ้าก่อนตรงนี้มันเหลืองอยู่ตรงนี้มันเหลืองอยู่นะหนูต้องไปพบหมอฟันแล้วเนี่ยหนูต้องไปพบหมอฟันแล้วเพราะว่าหนูเหลืองแล้วเนี่ย เพราะว่ากลางคืน จ้า เอาม้วนปากทิ้งก่อนเอาบ้วนปากทิ้งก่อน เอาทิ้งข้างนอกออกข้างนอกนะทิ้งออกข้างนอกนะทิ้งออกข้างนอกเอาบ้วน อย่างนี้อย่างเงี้ยจะทำดูยายทำ <laughs> อ่ะ <laughs>